ตอนนี้ผมอยู่ที่มามะซังนะครับ คลิปนี้พามาดูสินค้าญี่ปุ่นมือสองนะครับ อยู่บางกระทุ่มล้มนะครับ พุทธมณฑลสาย4นะครับ พามาดูแก้วน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นแก้วน้ำเซรามิกนะครับ 120 ตรงนี้ 40 บาท อันนี้ 30 นะครับ แก้วแบบนี้ก็สวยนะครับ ทรงนี้สวยมากเลย 50 บาทนะครับ สินค้ามือสองญี่ปุ่นเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ร่มนะครับ อันนี้ขาย 120 นะครับ อันนี้ขาย 150 ส่วนอันนี้ก็ 150 เหมือนกันนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 120 ถึง 150 นะครับ ร่มนะครับ นาฬิกาแบบตั้งนะครับ อันนี้ขาย 350 นะครับ ส่วนฝั่งนี้ 600 นะครับ ตรงนี้ 800 อันนี้ใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ 400 นะครับ เป็นนาฬิกาปลุกนะครับตรงนี้ ตุ๊กตามือสองนะครับ ก็เยอะนะครับตรงนี้ ตรงนี้ตุ๊กตาญี่ปุ่นเยอะเลยนะครับ กีตาร์มือสองก็มีขายนะครับ ตรงนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ขาย 2,200 นะครับ ข้างบนก็สวยนะ ข้างบนเป็นกีตาร์โปร่งนะครับ ราคา 1,850 บาทนะครับ ตรงนี้ อันนี้สีออกขาวๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้ราคา 2,400 นะครับ สภาพก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ สภาพโอเคเลยนะครับ ตรงนี้เป็นนาฬิกาแบบแขวนนะครับ แบบปลุกได้ด้วยนะครับ ราคา 8,500 นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋ามือสองทั้งนั้นเลย ถุงมือก็มีนะครับ ถุงมือมือสองญี่ปุ่นนะครับ ไว้ใส่ขับรถก็ได้นะครับ หรือว่าช่วงหน้าหนาวใส่ก็ได้นะครับตรงนี้ กระเป๋าสะพายมือสองนะครับ ใบนี้120 บาทนะครับ อย่างหนาเลยนะครับ เดี๋ยวดูอีกใบหนึ่งนะครับ ใบนี้ราคาเท่าไหร่ ใบนี้160นะครับ ใบนี้ก็สวยนะครับ สีดำออกน้ำตาลนะครับ ราคา160 บาทนะครับ ใบนี้ ใบเล็กกระทัดรัดนะครับ อันนี้ก็ ราคาเท่ากันนะครับ ราคา160 บาท ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อกันหนาวนะครับ มาจากญี่ปุ่นนะครับ ฝั่งนี้เขาขายเป็นโลเลยนะครับ โลละ350นะครับ เลือกไปแล้วก็เอาไปชั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าพูม่านะครับ คู่นี้400นะครับ อันนี้เป็นรองเท้าหนังนะครับ คู่นี้300นะครับ ไนกี้แบบหุ้มข้อนะครับ สภาพยังโอเคเลย คู่นี้คู่ละ500นะครับ Adidas นะครับ Adidas มือสองนะครับ390 บาทนะครับ สภาพยังโอเคนะครับ ตรงนี้เป็นสตาร์ทนะครับ ของ New Balance นะครับ สวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่เตะฟุตบอลแล้ว ราคา899 บาทนะครับ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นสตาร์ท100ปุ่มนะครับของ Nike นะครับ สีออกเขียวอ่อนนะครับ สวยเหมือนกันคู่นี้นะครับ ราคา899 บาทเหมือนกันคู่นี้ เดี๋ยวมาดูอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่นี้ก็สวยนะครับ Adidas สีออกมุกๆนิดนึงนะครับ คู่นี้ เดี๋ยวดูราคาก่อน คู่ละ300นะครับ สินค้าเยอะมากเลยนะครับ พามาดูกระติกใส่น้ำนะครับ ตรงนี้ใส่น้ำร้อนก็ได้นะครับ ราคา390นะครับ ตรงนี้ อันนี้สีเขียวนะครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับ อันนี้ เดี๋ยวดูราคาก่อน 220 บาทนะครับ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้300นะครับ กระทะมือสองก็มีนะครับ แต่ตรงนี้เขาไม่ได้ติดราคานะครับ ตรงนี้เป็นหม้อเหมือนหม้อสเตนเลสนะครับ ขาย350 บาทนะครับ ตรงนี้เป็นหม้อ2ชั้นนะครับ ขาย299นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นหม้อตุ๋นนะครับ เดี๋ยวดูราคาก่อนว่าราคาเท่าไหร่ ราคา690 บาทนะครับ ตรงนี้ เป็นหม้อตุ๋นนะครับ จักรยานมือสองนะครับ มีของเด็กและของผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูราคาก่อนนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ราคา 1,450 บาทนะครับ คันนี้ พามาดูอีกคันหนึ่ง คันนี้ก็คันเล็กนะครับ สีแดงมีตะกร้านะครับ ราคา 1,800 นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่ง คันนี้คันสีดำนะครับ แต่เป็นคันเล็กเหมือนกัน ราคา 2,200 นะครับ เดี๋ยวให้ดูคันใหญ่นะครับ คันใหญ่ก็แพงหน่อยนะครับ คันนี้ 9,500 นะครับ เป็นรถญี่ปุ่นมือสองนะครับ เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้คันสีดำนะครับ ตะกร้าใหญ่มากนะครับ ราคา 9,800 นะครับ เดี๋ยวพามาดูเตาแคมปิ้งนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ดูกันเลย ราคา 1,250 บาทนะครับ อันนี้ก็ราคาเท่ากันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรถเข็นเด็กมือสองนะครับ เดี๋ยวดูราคาก่อนว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ราคา 2,250 บาทนะครับ คันนี้เป็นคันเล็กนะครับ ขายราคา 1,250 นะครับ เฟอร์นิเจอร์ก็เยอะแยะมากมายนะครับ หมวกสำหรับช่างนะครับ หมวกนิรภัยนะครับ ราคา 380 บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะขายเครื่องมือเกี่ยวกับช่างนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ค้อนนะครับ ราคา 150 บาทนะครับ ตรงนี้เป็นค้อนปอนนะครับ แต่เป็นแบบไม้นะครับ ขาย 100 บาทนะครับ ที่ใส่ไม้ก็มีนะครับตรงนี้ ราคา 320 บาท อันนี้เล็กหน่อยก็ราคา 150 บาทนะครับ ตรงนี้จะเป็นคันเบ็ดมือสองนะครับ อันนี้ขาย 150 บาทนะครับ อันนี้ใหญ่หน่อยก็ 250 นะครับ คันนี้ก็ใหญ่หน่อยนะครับ ก็ราคา 450 นะครับ ตามไซส์นะครับ ขายตามไซส์ คันเบ็ดแบบไม้ไผ่ก็มีนะครับ ราคา 150 บาท รอกมือสองก็มีขายนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงนี้ 480 บาทนะครับ อันนี้จะเล็กหน่อยนะครับ ราคา 380 ให้ดูตรงนี้นะครับ เครื่องมือช่างเยอะเลย ตรงนี้เป็นสว่านนะครับ ราคา 850 บาทนะครับ สว่านก็เยอะนะครับ เครื่องเจียร์ก็มีนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเจียร์นะครับ ราคา 750 บาทนะครับ อันนี้ก็ราคาเท่ากันนะครับ 750 บาท มีเครื่องตัดเหล็กก็มีนะครับ ตรงนี้ ขาย 1,850 บาทนะครับ มือสองทั้งนั้นเลยนะครับ เครื่องมือเกี่ยวกับช่างนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้จักรยานนะครับ สวยมากเลย มี3คันนะครับ เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนราคาเท่าไหร่ 23,500 นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้สีเหลืองสวยมากเลย ราคาเดี๋ยวดูก่อน 25,500 นะครับ
ห้องน้ำได้
เป็นโกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองนะครับ ที่ใหญ่มากเลยนะครับ มี2ฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจักรยานมือสองนะครับ ตรงนี้เราดูมาแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะมาซื้อของนะครับ ก็มาได้นะครับ พิมพ์คำว่ามามะซังนะครับ สาย4นะครับ ก็มาถึงนะครับ ง่ายๆเลย เดี๋ยวดูบันไดก่อนนะครับ บันไดราคาเท่าไหร่ ราคา 680 บาทนะครับ บันได